เอาละครับอยู่กับผมนะสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะอยู่กับรายการ OP Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพารีวิว mod ครับ mod Enchant นะ เอาครับเป็นไงมาดูกันเลยครับ โอ้โหใช้ mod ละแหลกเลยวะ What the แมว โอ้โหแหลกจนตีไม่อยู่ครับ ครับ ไปเลยครับไปเลยไปกันเลย โอ้โหตอนเล่นบาดาลไม่แหลกขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โห แหลกมากมากเลยมันแหลกมากๆเลยครับโอ้ ครับวิธีครับ enchant ตัว enchantment table นะ ก็ เดี๋ยวเปิดกล่องดิ เปิดดิ เดี๋ยว ครับตามนี้เลยครับ นะครับ สำหรับครับโต๊ะ enchant นะตามนี้เลย นะครับโอเค มาดูวิธี enchant นะไม่ใช้เวลครับ เฮ้ยเปิดผิดกล่องตลอดเลยวะ โอเคนะ เฮ้ยเฮ้ย ก็คือการ enchant แบบ คุณกลัวหน้าให้เลือกเอาว่าจะ enchant แบบไหน นะฮะเอาอะไรธนูกันก่อนนะธนูกันก่อน กดที่ตัว enchant นะถ้าจะ enchant ไหนครับ โอ้ย แหลกว่ะ โอเคลื่นกว่าเดิมไหม พอเปิดไอเนี่ย นะจะเอาเลือกไปนะผมจะเลือกอันนี้ ยิงไฟนะแล้วก็เขียนแล้วก็ คำว่า enchant นะกดไปเลย นะครับมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ ดูนะ ผมไม่มีลูกธนู ลูกธนูอยู่ไหนนะลูกธนู อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แบบ นะครับมาดูกัน เนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นนะ นะ ครับจริงๆก็ดูนะ นะมันก็จะเป็นธนูไฟอย่างที่เห็นกันนะครับ นะ ไฟขึ้นลวดเลย โอ้ไฟยังไม่ดับเลย เรื่องต่อไปก็ enchant ดาบแบบ คลิกเข้าไปจะเลือกอันไหนครับ ต้อง เนี่ยติดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่ enchant มันก็เป็นสีแบบ เนี่ยรู้สึกมันก็จะเหมือนกันอะ enchant แล้วอะ เนี่ยติดไฟจริงๆครับ ส่วนเสื้อชุดเกราะอะไร enchant ได้หมดครับ คงงั้นมาครับเดี๋ยว เสื้อหนึ่งอ๋อ protection กันไฟ โทรมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก enchant กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ นะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้ยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปแค่นี้นะ ใครอยากได้ mod นี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ